สวัสดีนะ นานาตกปลาทุกท่านนะครับ ผมน้าเอกเต่าบิน มีสินค้านำเสนอนะครับ กบกระโดด 4.5 เซนครับ มี 3 ทรงด้วยกันนะครับ สีสันก็ เรียบๆสวยงามดีนะครับ ทรงแรกครับ สามเหลี่ยมทรงคิ้ว เบ็ด 2O ของอุนเนอร์นะครับ ลวด กระสวะนี่เป็นสลิงนะครับ ตัวนี้มี 2 งานนะครับ งานเคลือบเงากับงานสีนะครับ นี่เป็นหลังแอ่นนะครับ สามเหลี่ยมหลังแอ่น งาน 2 ตัวเหมือนกันนะครับ เคลือบเงากับทำสี ตัวสามนี่เป็นสามเหลี่ยมธรรมดานะครับ นานานักตกปลาทุกท่าน ท่านใดที่ สนใจจับจองสินค้า ในตั้งราคาก็ดี ตกทั่วไปก็ดีเรามีราคาจำหน่ายนะครับ ยังไงก็สนใจก็ทักกันมาได้นะครับ Facebook น้าเอกเต่าบิน ฟิชชิ่งคลับนะครับ ขอบคุณครับ